อยู่นี่นี่
เอาการวางหน้าจอถูก หมุนอุปกรณ์กลับ กลับก็ได้ ดีครับ ที่นี่ครับ ทินพัฒน์ฟาร์มควายงามครับ อันนี้มาไลฟ์สดแบบเรียวๆครับ เรียวๆ พาชม อันนี้สาวน้อยแม่นบ่ เอาแนะนำตัวก่อน
สาวน้อย
เจ้าของ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่หมูโฟมครับ ทินพัฒน์ฟาร์มควายงาม
อยู่
อยู่บ้านม่วงนะครับ ตำบลหนองหาน
บ้านม่วง
อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี
ครับผม ตัวนี้
ชื่อน้องทรัพย์กัลยา
น้องทรัพย์กัลยา
ครับ เป็นตัวเมียนะ ตัวเมีย
ตัวเมียนะครับ
ตัวเมีย เป็นทายาทของกระทิงผู้
กระทิงผู้กับ
กับแม่วันใหม่ สายเพชรอุดร
แม่วันใหม่อยู่กับเรา
ครับ อยู่กับเรา
นี่เนาะ
อยู่ที่คอกนี่
อายุครับ อายุ
อายุ
ตอนนี้อายุ
18 เดือน
18 เดือนนะครับ ตัวนี้ครับผมคนถ่ายนะครับ เป็นคนมาทำคลอดให้วันนั้น
นี่ครับ ไป
ประมาณ 4 ทุ่มด้วยเนาะ
4 ทุ่ม
ประมาณ 4 ทุ่ม
ออก 4 ทุ่ม
วันที่ 30 กันยา
30 กันยา
ครับ
66
พอดีอีหมูโฟมไปทำภารกิจครับ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน 18 เดือน
18 เดือน
เบิ่งใกล้ๆ รายละเอียด เขา หน้า เทียบเขาครับ อย่างใหญ่
เขาน่าจะประมาณ 6 นิ้ว 6 นิ้วได้
ใหญ่ 6 นิ้วเลย 5 นิ้ว
5 นิ้ว
5 นิ้วคน ใหญ่กว่าครับ ใหญ่กว่า 5 นิ้ว
ส่วนสูงก็ 150 บวกครับ
เอาเทียบส่วนสูง นี่ครับ
ซับ ซับนี่
ส่วนสูง 150 บ่ขาดดอกเนาะ 150 อันนี้เป็นเซียนควายมาดู
อนาคตก็น่าจะเป็นควายยักษ์อีกตัวครับ
นี่ครับ เอาจูงมา เบิ่งเล็บ เบิ่งขา ดูเล็บดูขาครับ
เล็บ
สดๆ เรียวๆ ครับตอนนี้
ใหญ่ครับ เล็บใหญ่ เรียวๆ ครับ กระดูกใหญ่
มื้อนี้วันที่
12
12 เมษา
เมษา
2568 ครับ ดูขาดูเล็บครับ นี่ครับ แต่เขาใหญ่ครับนี่เทียบกับ เขาใหญ่เหมือนโคราชเลย
ฮะเขาใหญ่
โอ้คนละเขาบ่ นี่ครับ หน้าตา ส่วนสูงเทียบกับคน พี่หมูโฟมสูงเท่าไหร่
168
168นี่ครับ เทียบ ให้ดูกัน ตัวเมียครับ ย้ำว่าตัวเมียนะครับเนี่ย
ตัวเมียครับตัวเมีย
ตัวเมียครับ ไม่ใช่ตัวผู้นะครับ ตัวเมีย เดี๋ยวสักหน่อยจะพาไปเบิ้งแม่เนาะ ไปเบิ้งแม่ก็เบิ้งน้องสาว
ได้ครับได้
ดูข้างหลัง
อันนี้ดู
ตัวเมีย เดี๋ยวอันนี้ให้ดูให้มันอิ่มๆก่อน
ลูกก่อน
ตัวนี้ก็สิแบ่งอยู่บ่นี่
<laughs>
ไม่พูดนะครับ ไม่พูด แสดงว่าไม่อยากแบ่งครับ ถ้าแบ่งก็สูงอะราคา
ราคาก็
เพราะว่าหวงครับ หวง
ค่อยมาคุยกันครับ มาดูตัวจริงก่อนดูตัวจริงก่อน
คือราคาหวงนี่ มันไม่เกี่ยวกับราคาตลาดนะครับ
ไม่เกี่ยวกันเลยครับ
ราคาหวงกับราคาตลาดไม่เหมือนกัน เขาหวงเขาก็จะเปิดไปสูง
เพราะอันนี้
ก็เป็นทุกคนนะ
บีบขึ้นมาเอง เป็นการบีบขึ้นมาเอง ตามจินตนาการ ตามจินตนาการ
นี่ครับ
ลำตัวดี
แต่เขาใหญ่ลำตัว
ยาว
นี่
สูง
เอามาด้านท้าย เอามาด้านท้าย เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายก่อน
ท้ามานี่มา
ขั้วหาง
มานี่มานี่
หมดแล้ว
มานี่มานี่
การเอื้อน
มา มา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 
ไปไปไป
มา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 นี่มานี่
ไปเร็ว
มามามาดูมา มามามานี่
นี่ครับ
มาดูมา มามามา
ไปไป ตัวใหญ่ครับ ใหญ่ เขาใหญ่ เกินวัยครับนี่ เกินวัย 18 เดือนครับ คลอดวันที่
มานี่มานี่
30 กันยา
มานี่มานี่
แต่ตอนนี้ไม่ยอมเดิน นี่ขั้วหาง
มานี่มา
ขั้วหางท้าย เบื้องเอาครับ โดยพี่หมูโฟม นี่ครับ
ไป
เดี๋ยวอยู่นี่เขามีจักตัว
4ตัวครับ
4 ตัว เดี๋ยวพาชมทั้งหมดเลย
ตัวเมียทั้งหมดเลย
ตัวเมีย
มีเปิดแบ่งด้วย
มีเปิดแบ่งด้วย แต่ตัวนี้ไม่เปิด
นี่ขอดูอีกก่อนครับ ดูพัฒนาการก่อน
นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูกันอิ่มๆก่อนตัวนี้แล้วค่อยจะเปลี่ยนไปหาแม่หาน้อง
ซับไป
นี่ครับ ดูท้ายดูขาหลังนี่ครับสูงๆเลยนี่
สูง
ขาหลังสูงๆนี่ครับ ขาหลังสูงๆพั่วหางยาวๆครับผม คอมเมนต์มาได้ครับสอบถามได้นะครับนี่ เบิ่งอิ่มๆ นี่ เขานี่ชอบมากเขา ใหญ่
เขาเปิด
กลมสวย
คันช้อน ให้เป็นคันช้อนใหญ่
นี่ครับ คันช้อนยังขนาดนี้ครับ
คันช้อนนะครับ
ถ้าคันทัพพีจะขนาดไหน
สไตล์ลุงเพชร สไตล์ลุงเพชร
สไตล์ลุงเพชร สไตล์อุทัย
สไตล์อุทัยดูกันยาวๆ
นี่ครับ ดูกันอิ่มๆยาวๆครับนี่ ตัวเมียครับย้ำว่าตัวเมีย18 เดือนครับ นี่ครับ เขาใหญ่ๆยาวๆ ตัวเมียครับ กระดูกขาใหญ่ๆ นี่ครับ กระดูกขาใหญ่ๆ ตัวเมีย เอาไปดูแม่ไปดูแม่ พาไปดูแม่เขานี่ครับแม่อยู่ อันนี้ ไปดูแม่ครับ แม่กับน้องสาวครับนี่ น้องสาวนี่เป็นลูกของ
ภูพญา
ภูพญา ของภูพญานะครับ ส่วนแม่เป็นสายเพชรอุดร แม่นี่เป็นอ่าง
อ่างลึก
ร้อยเท่าไรก็
145
145ครับแม่ คือแต่ก่อนนี่ แม่นี่ ไปฝากผมเลี้ยงไว้ครับ ไปฝากผมเลี้ยงไว้ตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่มีคอกครับ
ยังไม่มีคอกไปฝากผมเลี้ยงไว้นี่ตอนนั้นน้องซับก็อยู่ ในท้องแหละ ได้6 เดือน ไปฝากเลี้ยง6 เดือนก็เอาคืนมา อันนี้ สาวน้อย เดี๋ยว อ้อมไปก่อน
ฮะ ทรงงาม
เดี๋ยว ขอ
สาย
วนมาก่อน
เลี่ยมมันดีไหม เลี่ยมตัว
นี่ครับ นี่ สาวน้อย จักเดือนก็
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
บ่แม่น
เอาแบบ
อันนั้นหมอลำตัวนั้น
อันนี้ก็2 เดือน
2 เดือน ลูกของ
12 วัน ลูกภูพญา
ลูกสาวภูพญา
ครับแม่วันใหม่
ตัวเมีย ยาวๆนี่เป็นน้องของตัวนี้ครับ2
เป็นน้องของทรัพย์กัลยา
เดือนแต่ว่าลำตัวยาวกว่าพี่อยู่ตอนอายุเท่ากัน
ทอง ทอง
ชื่อว่าน้อง
ทองประกาย
ทองประกาย เปิดจองบ่นี่
เปิดจองบ่
เปิดจองบ่นี่
รอดูอีกก่อน มาดูตอน
รอดู
หย่านมก็ได้
มาดูตอนหย่านมครับ อาจจะเป็นพูดทั้งภาษาอีสานภาษากลางปนๆกันไปครับ เพราะว่ามันติดปากครับ
ทองมานี่นี่
นี่ครับ
ทอง
ทองประกาย สาวน้อย 2 เดือน คลอดมื้อใดก็นอมื้อนั้น
12 วัน 18
วันที่ 18 ครับ
มกรา
18 มคครับ มกรา 68 นี่เชื่อง สาวน้อย อันนั้นแม่เป็นสายเพชรอุดรครับ อ่างใหญ่ๆ เดี๋ยวให้ดู นี่ อ่างใหญ่ๆ ตอนนี้แม่ท้องว่าง
ท้องว่างครับ ยังไม่ผสม
ท้องว่าง แม่ท้องว่างเพราะว่าเพิ่งถ่ายออก แม่นบ่
เพิ่งถ่ายออก
เพราะว่าคนละว่าง คนละว่าง นี่ 2 เดือนครับ ตัวเมียเหมือนกัน พี่สาว น้องสาว แล้วก็แม่ 145 ความสูงครับ แต่ว่าอ่างใหญ่นี่
อ่างใหญ่
อ่างใหญ่
เนื้อหนัง
หางยาวสวย
เขาเปิด
เขาเปิด
ครบ ราวนม
นี่ครับ
นมดี
เชื่องครับ เชื่อง
โอ้ ขาเลย
ดูขา เอาดูเล็บนี่เล็บอย่างแจ่มนี่
เล็บ เล็บก็ดี
เล็บอย่างแจ่มครับ
เล็บจิกดีครับ ข้อขาตรง
ขาตรงสวย
สูง
สไตล์ภูพญา
ยาว ตัวนี้น่าจะเดินสนามได้สบายครับ น่าจะไม่พลาด
หน้าแม่ก็น่าสวย แม่นี่น่าจะ 10 ปีแล้วเนาะ
9 ปี
9 ปี ลูกตัวที่
อันนี้ตัวที่ 7
ลูกตัวที่ 7 ก็ประมาณ 9
แต่ก็สมบูรณ์ดี
นี่ครับ
สมบูรณ์ดีครับ
แม่ อันนี้ลูกสาว โคนหางใหญ่ ใหญ่ครับ นี่ครับ โคนหางใหญ่ๆเลย ลูกสาวนี่
โคนหางใหญ่ ลำตัวยาว
ลำตัวยาว หลังดี หลังอย่างดีเลยแหละ ครับ หลังอย่างดี ดูกันยาวๆนี่ครับ เขา 2 เดือนครับ
2 เดือน เขาก็ใหญ่ครับ
งามครับ งามแต่น้อย
หัวโหนก
ครับผม งามแต่น้อยครับ
ใบหูก็งอครับ
ขอบคุณครับ คุณปราโมทนะครับ
ใบหูงอได้แม่นะครับ สายเพชรอุดร
เป็น FC ช่องเราครับ นี่ครับ งามแต่น้อยครับ
งามแต่น้อย
เบิ่งท่ายืน หัวเชิดครับ กล้ามเนื้อแจ่มครับ ตัวนี้ เอาไป ตัวสุดท้าย ไปดูตัวสุดท้ายของที่นี่ โอ้ นี่ ตัวสุดท้ายบ่นี่
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
โอ้ บ่ เดี๋ยว ตัวสุดท้ายอยู่คอกพุ้น เห็นมาอยู่นี่ว่ามัน
คนเบิ่งหลายอยู่
คนดูตอนนี้ประมาณสอง
2 ล้าน
สองคน ไปแล้ว อันนี้เป็นสาวเนาะ ควายสาว
3 ปี
ลุก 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 3 ปี
ลุกมา
นิดๆ อันนี้ชื่อหยัง
อึ๊บ ชื่อร่ำรวย
ร่ำรวยครับ นี่ครับ
ลูกแก้วขวัญ
ลูกแก้วขวัญ
ครับ
กับแม่
แม่ก็เผือกเหมือนกัน แม่ชื่อแม่หนง แม่หนง
พ่อแม่เป็นควายเผือก
ปานสุรินทร์ บวกดาวซีพี
นี่ครับ พ่อแม่ควายเผือก ตอนนี้อายุ
3 ปี 3 เดือน
3 ปี 3 เดือน
ตอนนี้ก็ผสมไปแล้วครับ ผสม
ตัว
ผสมกับก้องสยาม
ก้องสยามควายเผือก
ควายเผือกอยู่โมทนาสาธุฟาร์ม
ผ่านรอบแล้วเนาะ
รอดูผ่านรอบ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 1 เดือน
เดี๋ยวรอครับ รอดูลุ้นสาวท้องแรกนะครับ
สาวท้องแรก
ถ้าท้องนะเป็นท้องแรก
อันนี้ก็
ยังไม่ท้องตัวไหนเลยนี่
มีรางวัลครับ ติดอันดับมาแล้ว
สูงประมาณ
เบียดเบียด 150 ครับ
เบียดเบียดครับ แต่ว่าอ่างใหญ่ลึก
อ่างใหญ่ลึกลำตัวยาว
ครับ
หางสวย
อ่างใหญ่ลึก
หางยาว
หางยาวเกือบถึงพื้นนี่ เดี๋ยวเอาให้ดู หางยาวครับ นี่ดูหาง ยาวมาก นี่ครับ นี่หางยาว เกือบถึงพื้นเลยหาง นี่ครับ
ฮะ
นี่
ช่วงตัวมันจะไปทางพ่อ
ยาว
พ่อมันจะเป็นจังซี่แหละ ทรงซี่แหละ แม่มันเป็น
แต่ว่ามัน
ทรงอ่างซั่น ทรงอ่างคือหยังนะ เขาเปิดจังซั่นน่ะ
ลูกออกมาดำ พ่อแม่เผือก นี่ครับ น้องร่ำรวย
อันนี้เนี่ย
ลึกแห้งตัวนี้ลึก อ่างใหญ่เลยล่ะ ถ้าท้องเข้าไปนี่ใหญ่เลยล่ะ ตัวนี้แบ่งมันบ่นี่
แบ่งครับแบ่ง
เปิดเท่าใดนี่
เปิด2 ขีด
เปิด2 ขีด
2 ขีด
ต่อรองได้
ถือว่าครับต่อรองได้
เอา ทีมเบอร์โทรไว้
ถือว่าคุ้มนะ ได้ไปครับเพราะ แม่บล็อกสบาย
เบอร์โทร
093
093
531
531
1422
1422ครับ
มาสอบถามได้เลย
หรือแอดเฟซไปพี่หมูโฟม
ครับ
สอบถามได้ครับตัวนี้อ่างๆขนาดยังไม่มีลูกครับนี่ท้องแรก
ท้องแรก
อ่างเลยแหละ
ขนทอง
ครับ นี่ครับ อ่างๆเลย
อ่างเนื้อดี
มีรางวัลนะครับ
ดาว
รางวัล
งานทุ่งฝนนะครับ งานทุ่งฝน
งานของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
ครับ ปีแรกก็
ได้ที่
เข้าสนามครั้งแรก
รอบทั่วไปเนาะ รอบทั่วประเทศเนาะ
ติดอันดับที่5
ได้ที่ 5ครับ ตอนนั้นเป็นรุ่น
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนม นะครับ ฟันน้ำนมตอนนั้น เปิด2 ขีดต่อรองได้ เจ้าของบอกพี่หมูโฟมเนี่ย ทินพัฒน์ฟาร์มควายงาม อยู่ใน Facebook ก็มีครับพิมพ์มาเลยทินพัฒน์ฟาร์มควายงาม
ครับ
หรือว่าเฟซพี่หมูโฟมก็ได้
อันนั้นเพจ นั้นชื่อเพจ
ตัวนี้สวย สวยเลยหางยาวมาก หางยาวหางเป็นพั่วนี่ อย่างยาว ครับ นี่นะครับ
เสือกเริ่มตึง
อันนี้ให้ชมแบบเรียวๆนะครับเรียวๆเลย เพราะว่า มาแบบด่วนๆครับ เอา โอเค สอบถามได้ครับใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ตามที่แจ้งครับ Facebook พี่หมูโฟมครับ หรืออยากมาชมก็อยู่ที่อำเภอหนองหาน
อ๋อ
จังหวัดอุดรธานีครับอยู่บ้านม่วงนะครับบ้านม่วงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ตำบลหนองหานนะครับตำบลหนองหานอำเภอหนองหาน โอเคครับ แค่นี้ก่อน